เรายืนบิดตัวนิดนึงนะ ยืนบิดตัวนิดนึง โอเคครับ
มึงต้องถ่ายแน่ๆ
One, two, three. One more, one, two. โอเค อนุญาตนะนับหนึ่งสองสามครับอีกภาพหนึ่งนับหนึ่งสอง
เข้าเข้าแถวถ่ายนี่ก็เป็น
มองกล้องนี้นะ นับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งนับหนึ่งสองสามครับขอบคุณนับหนึ่งสองสามยิ้มไปก่อนนะ นับหนึ่งสองสามครับ
ที่จะแนะนำรวมถึงถ่ายทอดเรื่องราวของความรักครับ ที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวมีให้แก่กัน
No one to share with no one who truly cares. For some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, you, you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby.
และสำหรับงานในปรินซ์อับดุลลาแห่งรัฐปาหังครับที่ร่วมเดินทางมาเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานในงาน
This opportunity and privilege, congratulate the newlywed uh, couple, uh, Chua Chan Not or Nin, uh, by the nickname, and what's a long name, um, Sinta Vichai of Bond. And they, they look stunning and beautiful tonight. Let's give them a round of applause.
ผมเองในฐานะในวันนี้นะครับในฐานะ เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว เนื่องจากว่า เอาวันหนึ่งเล่าเลยแล้วกันนะวันหนึ่ง ผมมีโทรศัพท์เข้ามาผมหยิบขึ้นมา ขึ้นว่าพี่แนท ผมก็รับโทรศัพท์ นะครับผมรับโทรศัพท์บอกสวัสดีพี่พี่แนท นะครับมีอะไรครับ แนทก็บอก ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะครับ นะฮะ ถามก็มาถามว่าพี่มีอะไรอยากจะถามน้องหน่อย นะครับบอกว่าไอ้ตี๋สินทวีชัยอ่ะ มันเป็นคนยังไง ถามมันเป็นคนยังไง เขาบอกเนี่ยแม่กับลูกสาวนั่งร้องไห้กันอยู่เนี่ย พี่เป็นคนสุดท้ายในบ้านที่รู้ ว่าเขาเป็นแฟนกัน นะครับก็วันนั้นเนี่ยโทรมาผมก็บอกพี่เขาบอกในฐานะที่ผม ดูแลกันมา ผมบอกพี่ในฐานะที่ ดูแลตีมาเนี่ยนะครับ เขาเขาชื่อบอลนะฮะแต่อยู่กับผมเนี่ยเรียกกันตีมาตั้งแต่ ตอนที่อายุสิบสี่ไม่อยู่
อ่าเรารู้จักกันเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับอ่ารู้จักกันเพราะฟุตบอลนี่แหละครับอ่าในปีนั้นที่เราเป็นเจ้าภาพอ่าฟุตบอล อาเซียนคัพแล้วก็อ่าน้องนินเองได้มีโอกาสเป็นโฆษกประจำสนามแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันครับผมแล้วก็ได้ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาเป็นระยะเวลาประมาณ แปด ปีได้ครับผม เจ็ดแปด ปีได้ครับผม
เป็นไงคะตอนแรกเริ่มมาคุยกันได้ไงมันเริ่มยังไงพี่เขาเป็นฝ่ายไปจีบหรือไปยังไงคะ
อันนั้นมันเป็นความลับนะคะ
ผมเองครับคือก็จากที่ได้มองตากันเขาก็มองผมผมก็มองเขาแล้วก็ อ่าผมรู้สึกว่าอ่า มันเป็นความรู้สึกที่ใช่อะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่จะขอเบอร์เขาแล้วก็พยายามติดต่อกันมาอยู่ ระยะหนึ่งครับผม
เป็นไงคะชอบอะไรในตัวน้อง
อ่าน้องนินเองมีความสุขุมนะครับแล้วก็มีความใจเย็น และที่สำคัญคือมีเหตุและผลมากๆแล้วก็ เขา ทำให้ผมใจเย็นลงแล้วก็ใช้เหตุและผลมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยเขาเป็นกำลังใจที่ดีกับผมตลอดเวลาแล้วก็ทำให้มีทุกวันนี้ก็เพราะเขาอยู่เคียงข้างครับ ครับผม
ครับเรื่องทายาทนะครับตอนนี้มีวางแผนไหมครับ
ครับผม เอ่อไม่ได้วางแผนเลยครับแต่ผมอะอยากมีเร็วๆเลยครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่พร้อมก็อยู่ที่อ่าฟ้าลิขิตแล้วกันครับผม <laughs> ครับผม
ขอบคุณมาก
ค่ะ
นิ่งก่อนเป็นไงกับพี่ตี๋
เออจริงๆแล้วก็มีหลากหลายอย่างอะนะคะแต่โดยรวมแล้วก็คือพี่ตี๋เป็นคนที่อบอุ่นอบอุ่นเสมอเลยไม่ว่าจะเป็นกับเอ่อครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของนินเองหรือว่าแฟนบอลอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
เป็นไงคะตกลงปรงใจจีบนานไหมหรือถึงจึงตัดสินใจจะแต่งงานกับพี่ตี๋เขาขอมานานหรือยัง
ก็พอสมควรนะคะพอสมควรแต่ก็คบหาศึกษากันมาพอสมควรก่อนที่จะเอ่อมาพูดถึงเรื่องราวของการแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ
วางแผนไว้ยังไงจ๊ะหลังจากนี้
ก็ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่อะนะคะพี่บอลเองช่วงนี้ก็ยังกำลังจะเริ่มซีซั่นนินเองก็ทำงานให้กับ FIFA ตอนนี้นะคะในฐานะเป็นเอ่อ advisor ของ FIFA ก็เลยเดินทางบ่อยพอสมควรบวกกับสอนหนังสือที่มหิดลก็เลยต้องทำหน้าที่ของตัวเองก่อนแต่ว่าในอนาคตเราก็อาจจะต้องเอ่อวางแผนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ อาจจะทายาท <laughs>
ครับ
โอเคฝากถึงแฟนๆแขกที่มาวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยที่ให้เกียรติเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะในการที่เอ่อมาในงานของเราวันนี้นะคะบางท่านก็ไม่ได้มาแต่ก็ส่งข้อความส่งความรู้สึกดีๆมาซึ่งเอ่อนินเองนินเองกับพี่บอลเองก็รู้สึกว่าเอ่อมันเป็นอะไรที่เราอยากจะขอบคุณแล้วก็รู้สึกซึ้งใจมากเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ใครหอมใครครับ
ภาพภาพภาพ
เจ้าสาวด้วยเจ้าสาวด้วย